นโจวนเกษตรรอบนี้นะครับ เรามาทำการหมักใบก้ามปูด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะครับ รอบนี้ได้ใบก้ามปูนะครับมา 3 กระสอบ แล้วก็มีขี้วัวนะครับ 1 กระสอบ คือเป็นวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับ เราก็ปรับพื้นที่สักนิดนึงนะครับ ในพื้นที่สวนนะครับ แล้วก็เริ่มเทนะครับ ในส่วนของใบก้ามปู ใบก้ามปูนี้เป็นใบก้ามปูสดนะครับ เป็นของใหม่ว่างั้นเถอะยังไม่ได้ผ่านการหมัก เราก็จะทำการหมักสักหน่อยหนึ่งก็เกลี่ยๆนะครับ ก็ใช้หลักการหมักตามเกษตรกรที่แนะนำมาเลยนะครับ ก็คือว่าเราจะผสมเป็นชั้นๆไปนะครับ ก็คือผสมเราใช้มูลวัวนะครับ ตรงนี้ขี้วัวนั่นเอง สลับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็น้ำที่ใช้หมักเนี่ยเราก็จะผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งทางเราทำไว้ใช้เองในสวนเราเนี่ยครับ ก็พอเราลงใบก้ามปูไปรอบนึงใช่ไหมครับ ชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยก็ตามด้วยขี้วัว1ชั้น หรือจะเป็นขี้ไก่ก็ได้นะครับ ผมเคยทำเป็นขี้ไก่แกลบไปด้วย แต่รอบนี้ได้ขี้วัวมาก็ใช้ขี้วัวนะครับ แล้วก็ราดรดด้วยน้ำผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เสร็จแล้วก็โรยใบก้ามปูอีกชั้นหนึ่งนะครับทำเป็นชั้นๆไปลักษณะเหมือนขนมชั้นอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ละชั้นเนี่ยก็พยายามรดน้ำนะครับ ให้ชุ่ม มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ องค์ประกอบในการทำหมักใบก้ามปูหรือใบพืชนะครับ ก็คือต้องมีความชื้น ก็ต้องผสมไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็แต่ละชั้นพอเราลงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ราดรดน้ำไปให้ชุ่มนะครับ อันนี้ใบก้ามปู แต่รอบนี้ใบก้ามปูเราได้มา ถือว่าได้มาน้อยนะ ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้1กองเนี่ยกองที่แล้วเนี่ยหมักครบ2เดือนแล้ว รอบนั้นเราได้มา5กระสอบนะครับ ใบก้ามปูนะ แต่รอบนี้เนี่ยเก็บมาได้3กระสอบ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงฤดูของเจ้าต้นก้ามปูที่มันจะร่วงที่ใบจะร่วงนะ เราเก็บมาได้3กระสอบก็ไม่เป็นไร มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะครับ อันนี้เราก็ผสมขี้วัวเป็นชั้นๆไปแบบนี้ครับ พร้อมกับราดรดไปทุกๆชั้นนะครับ พอผสมขี้วัวเสร็จก็ราดรดด้วยน้ำนะครับ ให้มันชุ่มนะครับ แล้วก็ใช้คราดนะครับเกลี่ยๆเอาแบบนี้ครับทำไปเรื่อยๆ ใบก้ามปูนี้เรามีทั้งใบทั้งฝักด้วยนะ เราผสมไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้แยกนะครับ ก็มีทั้งใบมีทั้งฝัก พอเสร็จปุ๊บก็ครบทุกชั้นเราก็ทำการโกยขึ้นมาเป็นกองนะครับ ตอนนี้ทีนี้ในระหว่างที่โกยเนี่ยก็จะมีชั้นข้างล่างนะครับ ที่จะไม่ได้โดนน้ำจะแห้งๆเนี่ย เราก็จะต้องคอยรดน้ำให้มันชุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ระหว่างที่เรากลับกองเนี่ยพลิกกลับกองนะครับ บางทีก็จะเจอพวกหินมั่งพวกกิ่งไม้มั่งเราก็จะเอาออกนะครับเพราะบางครั้งเราไปโกยไอ้เจ้าใบก้ามปูมาเนี่ยก็จะติดพวก กิ่งไม้มั่งก้อนหินมั่งเศษกระเบื้องยังมีเลยนะครับกระเบื้องมุงหลังคาเนี่ยเราก็จะคอยเก็บออกนะครับ ถ้าเจอนะก้อนหินที่เจอบ่อยมากนะครับ เนี่ยแล้วก็พลิกกลับกองขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีในจุดที่เรายังให้น้ำไม่ถึงนะครับ ก็ต้องคอย รดน้ำให้ชุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ในวันที่เข้ามาทำ ใบก้ามปูหมักตรงนี้นะครับ วันนั้นแดดดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ลดไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยแล้วก็พลิกกลับกองขึ้นมา แล้วพอเป็นกองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องคอย ตามหลักนะครับ ก็ต้องพลิกกลับกอง ถ้าเป็นไปได้นะ ให้พลิกกลับกองทุกๆวันนะครับ แต่ถ้าเราไม่สะดวกจริงๆ ก็อาจจะแล้วแต่นะครับ 3-4 วัน ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ต้องพลิกกลับไปกลับมานะครับ เพราะว่าองค์ประกอบในการทำ หมักใบไม้เนี่ยนอกจากว่าความชื้นแล้วเนี่ยจะต้องมีอากาศ เนี่ยครับพอเรากลับขึ้นกองมาเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าใบก้ามปูยังคงเห็นชัดอยู่เลยไหมครับเนี่ย เป็นใบสดใบแห้งเนี่ยครับจะเป็นใบที่ยังไม่ได้ผ่านการหมัก อันนี้คือกองแรกนะครับ ที่ผมหมักครบ2 เดือนแล้ว เนี่ยพลิกให้ดูเลยตรงนี้ จะเห็นว่าตัวใบก้ามปูเนี่ยออกเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยสีดำๆเลยไหมครับจริงๆถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวมีมุมให้ดูใกล้ๆด้วยเนี่ย ร่วนซุยเลยนะครับน่าใช้มากคือมันนิ่มเลยอ่ะมันเปื่อยยุ่ยนะครับเหมาะกับการที่จะเอาไปผสมดินปลูกได้เลยตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราหมักกองที่แล้วที่บอกไปครับว่า5กระสอบเนี่ย ก็หมักจนครบนะครับ2 เดือน เนี่ยครับ ความเป็นใบก้ามปูแทบจะไม่เห็นลายแล้วตอนนี้นะครับเพราะมันกลายเป็น ยุ่ยๆหมดแล้วนะครับ แล้วก็สีเปลี่ยนไปแล้วตรงนี้นะครับเทียบให้ดูกับครั้งแรกเห็นไหมครับเนี่ยกองที่เราเพิ่งหมักใหม่เนี่ยเห็นไหมครับยังมีความเป็นใบก้ามปูให้เห็นอยู่ ก็เดี๋ยวกองนี้เราจะคอยพลิกกลับไปกลับมานะครับ ให้ครบ2 เดือนด้วยนะครับ แล้วก็คอยรดน้ำไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้